สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม konosuba fantastic days กันอีกแล้วนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับกับตู้วิครั้งที่เราไปที่เราเปิดหากันก็ได้เธอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นึกว่าเกลือซะแล้ว แต่ก็ไม่เกลืออย่างที่คิดเนาะ เอาละในวันนี้มีตู้ตัวละครใหม่มาอีกแล้วนะครับผม เป็นตู้ festival นะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าตัวสองตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละคร limit และไม่เปิดไม่เข้าตู้ธรรมดานะครับผม ก็เพราะว่ามัน festival เลยนะเว้ยคือ ผมคิดว่าตัวนั้นน่าจะเป็นตัวละคร limit แหละสองตัวนี้นะครับผมก็จะมี yunyun กับ komekko เนาะเป็น summer firework นะครับเป็น yunyun เนี่ยเป็นธาตุมืดแล้วก็ komekko เป็นธาตุลมนะครับผม อ่ะ yunyun ทำอะไรได้บ้างนะครับอ่ะ เมื่อเลือดเยอะเกิน 70% จะตีแรงขึ้นนะครับ skill แรกแล้วก็ skill 2เนี่ย ทำ damage เวทมืดใส่ศัตรู1ตัวนะครับแล้วก็ ทำให้ skill เพื่อนทุกคนรี cooldown นะครับผมก็ดีมากเป็นสาย support ธาตุมืดที่มากนะครับผมกับ yunyun นะครับก็ จะทำให้เพื่อนของเราใช้ ulti บ่อยๆขึ้นนะครับก็ถือว่าดีเลย อ่ะส่วน komekko นะครับผมธาตุพืช เลือดเยอะตีแรงขึ้นมีหนำซ้ำยังเพิ่ม speed ให้ตัวเองอีกด้วยต่างหากนะครับผมแล้วก็ skill 2เนี่ยก็คือ จะตีแรงขึ้นก็ต่อเมื่อศัตรูติด debuff นะครับผมถ้าศัตรูติด debuff ก็ตีแรงขึ้นได้เลยนะครับ komekko เก่งและดีด้วยตี น่าสนใจทั้งสองตัวละครตัวนี้เลยนะครับผม rate ก็เหมือนเดิมนะครับอยู่ที่ 1% เนาะ อ่ะก่อนอื่นเลย ตัวการันตี4ดาว บอกแล้วทุกๆเดือนเนี่ยแม่งแจกตัวการันตี4ดาวมาให้เปิดเล่นๆนะครับผมก็หวังว่าอย่าซ้ำเลยดีกว่าอย่าซ้ำเลยถ้าซ้ำเนี่ยคือกูร้องไห้นะเพราะว่าไม่อยากได้ซ้ำอะอยากได้ตัวละครใหม่มากกว่านะครับผมโอเคไปหมดตัวแรกนะครับผม
冒険があなたを待っていますよ。
ดูซิว่าตัวใหม่หรือตัวเก่าอย่าซ้ำเลยดีกว่า
このスパ、ミーヤさんみたいな。
เซโลมืดว่ะเอ้ยโอเค ถึงจะเป็นตัวละครเก่าก็เหอะนะแต่เอามาเพิ่ม skill ได้ เอาอันนี้โอเคนะครับเพราะว่าเซโลมืดเนี่ยแม่งค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะฮะผม โอเคเปิด assist ต่อนะครับมาขอ assist 4ดาวได้เปล่าวะยังไม่เคยได้ assist 4ดาวเลยนะตอนเนี้ย โอ้โหก็ยังไม่คงไม่ได้ต่อไปนะ assist 4ดาว ก็ยังคงจะเกลือต่อไป ตัวละครแม่งได้เอาแต่ assist เนี่ยคือกูไม่คิดจะได้เลยเหรอ โอ้โหเกลือ assist จริงๆว่ะ อ่ะ มานะครับผมกับตู้ Firework Festival เปิดกันเท่าไหร่ดีอะ ผมอยากเปิดสัก3 multi เว้ยคือในหัวใจผมนะคือ3 multi ถ้ายังเกลือและไม่ออกเนี่ยเปิดเพิ่มอีก2เลยอะผมให้เลย limit คือ 15,000 เพชรคือ5 multi เนี่ยในคลิปเนี่ย แต่ถ้าได้ตอนที่3 multi เนี่ยคือก็จะหยุดเปิดเลยนะครับผมโอเคมา multi แรกไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม
ようこそ
โอ้ my fucking god no เดี๋ยว
冒険者ギルドへ。
โอ้โห โอ้โห
クルセイダー。
กิวนักผจญภัยมึงล้างขนาดนี้เลยเหรอไม่มีคนอยู่เลยสักคนชิต
武術より
โอ้ my god
うまいもん。
ประเดิมด้วยความเกลือ
狙った。
โอ้โห
あたしは
กิวอย่างล้าง
笑顔で。
กิวอย่างล้างไม่มีใครอยู่เลยเอ้ยเมล โอเคได้อยู่ โอ้โห
このすば。
เห็นแล้วกูท้อเหนื่อยใจเลยกูเห็นอย่างนี้ เฮ้ยไม่เอาดิเว้ยขอได้ป่าวะบางทีอะนะ มา multi นี่แหละต้องออกแล้ว4 ดาวสักตัวนะครับผม
僕
โอ้โห multi เมื่อกี้แค่ล้อเล่นกันใช่ไหม multi นี่แหละของจริงบอกเลย โอ้โหและตัวสุดท้ายด้วยโอเค แต่แบบไม่มีทอง <laughs> ไม่มีทองโผล่เลยสักตัวไม่มาตัวสุดท้ายโอเคมาดูกันตัวอะไรนะครับผม ถ้าขอได้นะเว้ยเอา yunyun มาดีกว่า
あたしは。
yunyun ละเก่ง komekko ยังไม่ค่อย ดีสักเท่าไหร่อ่ะ yunyun ละเก่งแล้ว มา
このスバ。
โอ้โหไม่ใช่ทั้งคู่โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ อารูดินนะครับโอ้ my god มาทำไมวะเนี่ยแต่ก็ยังก็โอเคก็ยังเป็นตัวใหม่เนาะ เฮ้ยชิต
この空。
หน้าตู้ไม่ได้ได้หลังตู้ให้ตายเถอะ โอเคมา multi ที่3นะครับผม ก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าจะได้หรือไม่ได้
よ
โอ้ my god อีเหี้ย มึงยังจะล้างโห
うまいもん。
เราหยุดตรงนี้ไหมท่านผู้ชมผมรู้สึกว่ามันเกลือเกินไปแล้ว คือถ้าขืนเปิดต่อเนี่ยคือรู้สึกได้เลยว่าความเกลือมันจะมาถึงแน่ๆ ถ้ามันจะเกลือขนาดนี้นะ
悲しいか。
คือเราควรหยุดเปิดกันได้แล้วนะครับผมตอนนี้พอเหอะสามวัติพอแล้วคือถ้าขืนเปิดไปมากกว่านี้เนี่ยคือกลัวว่ามันจะไม่ได้เลยนะครับผมก็พอแค่นี้แหละเอาจริงพอไม่อยากเปิดเพิ่มกว่านี้แล้วแม่งกูกลัวเสียมากกว่าได้นะตอนนี้
一息つきましょう。
คือสามมติได้ตัวหนึ่งก็โอเคแล้ววะพออย่าโลภเลย คือโลภไปมากกว่านี้นี่คือมีโอกาสชิบหายสูงมากเลยนะครับผม
ハークプリーストとしても
พอ stop หยุดแค่นี้ก่อน
成長しな
เราอย่าไปเยอะกว่านี้เลยนะ <laughs> อย่าไปขอมากกว่านี้เลย เก็บเพชรไปตู้ปีใหม่กับคริสต์มาสดีกว่านะเพราะว่าตู้นี้ก็ยังไม่ถึงนะครับผมเพราะว่าเป็นตู้เอามาขั้นก่อนเนาะ เอ้ยแล้วอยู่ไหนวะอารุเมื่อกี้อารุดินเอ ไหนวะ เฮ้ยอยู่ไหนวะ ทำไมกูหาไม่เจอ Where อ๋อนี่โอเค มา ก็ยังดีที่เป็นตัวใหม่ก็ยังดีอย่างน้อยก็ดีอะวะดีกว่าไม่ได้เลยเลย ถามว่าเก่งไหมตัวนี้ก็ได้แหละถ้าเล่นทีมเวทธาตุดินนะ แต่ถามว่าทีมเวทธาตุดินเก่งไหมก็ ธาตุดินเล่นทีมกายภาพน่าจะดีกว่า
パーティー編成。
ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะเนาะ โอเคปั้นทีมเวทธาตุดินก็ได้วะแม่งเอามิตซูรุกิออกมาเลยมิตซูรุกิมึงไปไกลๆไหนๆก็จะทำทีมเวทธาตุดินแล้วทำเลยแล้วกัน อยู่ไหนวะเดี๋ยวหาไม่เจออีกแล้วตัวละครมึงอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเว้ยเอ๋ กูตาบอดหรือกูตาถั่วเนี่ย <laughs> กูนี่ก็ได้วะหา ผมก็มีนี่เรียบร้อยผมก็มีเมลิซ่าดินด้วยเนาะ
紅魔族怖いよ。
buff ก็เอา buff ธาตุดิน buff ดิน มี buff ดินไหม ถ้าไม่มี buff ดินก็เอา buff สื่อเวทไปเลยก็ได้ โอ้โหอันนี้ไง
一緒にトレジャーハント行ってみる？
แล้วก็ buff ดินอีกอันนึง ถ้าไม่มีก็สื่อเวทแต่ขอหาก่อนว่าเผื่อมันจะมี อันนี้ buff มืดอันนี้ไงนี่
僕は御剣。魔剣の勇者、御剣だ。
โอเคก็เรียบร้อยทีมดิน โอเค หวังว่าตู้คริสต์มาสกับตู้ปีใหม่หลังจากนี้เนี่ยนะ จะออกให้นะอย่าเกลืออย่างนี้อีกนะเข้าใจไหมท่านผู้ชมก็หวังว่าดวงผมจะมาช่วงนั้นนะครับผม
石でもダミーの格好でセッティングした方が
โอเคนะครับ งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ย
いいでしょうか。
ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ